อ้าว ไม่ติดอ่ะ อะไร เสื้อผ้าร่มเกรด A นะร่มเมกาเกรด A จ้ะ เบอร์1นั่นเองนะคะ ป้ายเขียวขายดีพี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ลูกค้าก็เหมาอีก5ลูกนะคะ แต่ว่าของมันเพิ่งมาลงใหม่วันนี้แพรก็เลยจัดรีวิวให้สำหรับลูกค้าที่รอชมรีวิวนะคะ พี่จ๋า 3,500 บาทราคาเดิม บอกเลยป้ายนี้สำหรับคนที่ ชอบแบบ ผ้าบางเยอะอย่างเงี้ยพี่ ใครชอบผ้าบางเยอะนะคะ ให้เล่นป้ายเขียวได้ วินเทจจ้า โอ้โห
อืม
สีสัน
มันตกมาข้างหน้าเหรออะไร <laughs> มันตกมันตก
ไหลมันไหลมันไหล ป้ายเขียวออกผ้าบางเยอะพี่จ๋าเสื้อผ้าร่มเราก็มีหลายป้ายหลายราคานะคะ เสื้อผ้าร่มเรามีตั้งแต่ 2,900 บาทจนถึง 3,500 บาทนะ สั่งกันมาได้เลยจ้ะ แป๊บๆจะกลางเดือนแล้วเนาะ
อืมนี่เสื้อเหมือนเสื้อนี่เลยอะเสื้ออะไรนะ
เร็วมากเลยนะ อุ้ยเอ้ยเหมือน
เสื้อ อะไรวะเออเบสบอลอะ
เบสบอลเหรอ เออเหมือนเบสบอลเลยอะ เสื้อผ้าร่มขายได้ทั้งปีนะคะ หน้าร้อนหน้าฝนหน้าหนาวอะไรขายได้หมดเลยพี่
อืม
บางคนเขาใส่คลุมไง New Balance จ้า 3,500 บาท ใครรับรีวิวส่งให้ฟรีไม่มีค่าจัดส่ง เล็บเลิฟแบบไม่ได้ทำเลยตอนนี้ โอ้โฆษณาเยอะมาก โอ้โห จะหลับละแป๊บนึง อหย่างนี่
โอ้ย
แป๊บนึงนะพี่ จะหลับกันยัง ว้าว พิงตัวนี้สวยมากเลยอ่ะ
ทิ้งอืม
ผ้าบาง ผ้าบาง ออกผ้าบางเยอะ ออกงานสะอาดเยอะนะคะ ชายหญิงใส่ได้รวมซิปรวมสวม ซิปสวมรวมกันจ้ะ รีวิวแบบร้อนเงินเลยพี่
อะไรเนี่ย
ใครรับรีวิวพิมพ์มาเลยได้ทุกตัวแถมไม่พอได้ส่งฟรีอีกนะจ๊ะสำหรับกระสอบรีวิว ผ้าบางเยอะพี่ป้ายเขียวผ้าบางเยอะจริง นี่ตัวนี้ก็สวย ผ้าบางเยอะเนี่ยดูดิ อย่างนี้ก็เท่นะ
อือหือ
เนาะ สีมันสดมากเลย
มีกั๊กด้วย
บางกระสอบมีกักนิดหน่อยไม่เยอะเป็นส่วนน้อยพี่
อันนี้สีสวย
เนี่ยสวยลูกค้า เอาไปคัดเอาไปแยกขายทำราคาแบบสบายมากเลยนะพี่เพราะว่ารุ่นเนี้ยเป็นเกรด A นะคะ ผ้ามันจะแบบเนี่ยค่อนข้างสีสด
แล้วมันใส่ได้ตลอดนะเนี่ย ใส่กันแดด
ขับรถก็ใส่ได้เนาะขับรถ
ขับรถใช่
ขับมอไซค์ ไม่ว่าจะทำงานนะขับวิน ทำงานในห้องแอร์ก็ใส่คลุมได้นะพี่ใครที่ทำงานในห้องแอร์นะคะ ทำไร่ทำสวนก็ใส่ไปพี่ เนี่ยดูดิผ้าบางนะผ้าบางเยอะ อุ้ย NFL ตัวนี้ NFL อุ้ยสวยด้วยอ่ะดูดิ NFL พี่จ๋า ดูดิสีสวยมากเลยอ่ะ ผ้าบางมากเลยอุ้ยวินเทจอีกแล้ว วินเทจตัวนี้สวยมาก
อื ม
พี่หน้าหลังคือวินเทจ Reebok โอ้โห ตายแล้วคุณพระ NFL กับ Reebok ทำร่วมกันนะคะ สวยผ้าสะอาดหัวผ้าลูกค้าก็ไปแยกขายอีกราคาหนึ่งเด้อ เนี่ยพี่ดูดิผ้าสะอาดผ้าบางอุ้ย Under เห็นไหม มีแบรนด์ให้ลุ้นด้วยจ้า อ่ะ เนี่ย Under โอ้โหโฆษณาซ้อน2กระสอบหนึ่งเหรอคะคุณพี่45โลค่ะประมาณ120ตัวบวกลบได้เลยนะคะค่อนข้างเยอะอยู่เด้อ แล้วออกผ้าบางเยอะนะคะสำหรับลูกค้าที่แบบอยากได้ผ้าร่มผ้าบางเยอะแนะนำป้ายเขียวมันจะออกผ้าบางเยอะ ป้ายเขียวป้ายแดงเนี่ยผ้าบางเยอะ ชายหญิงใส่ได้ขายได้ตลอดทั้งปีไม่ต้องคิดว่าหน้าอะไรหรือดูอะไรเขาจะฮิตอะไรนะพี่ ขายดี เนี่ยสวยอุ้ยสีชมพูแบบ ชมพูแบบหวาน โอ้โหอะไรรีวิวตั้งนานแล้วไม่ลงครึ่งเลยเหรอเนี่ย โอ้โหพี่เยอะจริงๆดูดิ เห็นไหมเยอะมากเลยนะ อุ้ยตัวนี้เหมือนเบสบอลเลยจ้ะ
อันนี้มันเหมือนป้ายเบสบอลเลยอะป้ายไอ้นี่ปะ
โอ้สวยจังเลยอ่ะ เหมือนเบสบอลเลยแจ็คเก็ตเบสบอลเข้าด้วยนะคะอ๋อเบสบอล
ใช่ดิ
ป้ายก็เบสบอล made in Korea ด้วยดูดิสวยจังเลย
อือหือแดงอะไรขนาดนี้
แดง แดงแบบต้องเอาแว่นตามาใส่ สีทะลุ สีทะลุกระสอบพี่ โอ้ลาคอด <laughs> ลาคอด สินค้าขายดีนะคะพี่รุ่นนี้ขายมาปีนี้เข้าปีที่4แล้วนะสำหรับเสื้อผ้าร่มป้ายเขียวนะคะถ้างานไม่ดีคือเราจะไม่เอามาตลอดแบบนี้อยู่แล้วค่ะพี่
อืมสี
โอ้ย The North Face เนี่ย โอ้สวยจังเลย พี่ดู The North Face ตัวนี้ดิ โอ้โห สวยมาก หรือว่าเราจะ F ไว้ใส่เอง พี่ The North Face แล้วดูแขนดิ เลิศน่ะคือเลิศคือปัง
มีวินเทจอันนี้สวยนะ
กี่ตัว45โลค่ะพี่120ตัวบวกลบ
อ่ะสวยนะเนี่ย
ลองใส่ก่อน อุ้ย
<laughs>
ถ้าลูกค้าไม่ F ฉันจะ F เอง ซ้อมไปก่อน ซ้อมเสมือนว่าได้ละ ไซส์เลยเนาะไซส์พอดีแล้วดูดิ
เออ
สวยมากเลยอะชอบอุ้ยใหม่มากเลยอะ
สวยนะ
เนาะ
อืม
อะไรพี่ใส่สวยป่ะ มันเกิดมาเพื่อเป็นของพี่ป่ะวะ 3,500 บาทค่ะคุณพี่จ๋า เสื้อผ้าร่มเรามีราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 2,900 3,200 จนถึง 3,500 บาทนะคะ มีหลายเกรด
ลองก่อน
แยกแบรนด์ไว้ก่อนนะ มียีนขายาวชายหญิงรวมกันไหมถ้าเป็นยีนขายาวอ่ะพี่ใครจะมีแบบแยกกระสอบนะคะเนี่ยตัวนี้เหมือนเป็นเสื้อกัน UV เนาะ
เออ
ถ้าผ้าบางๆอย่างเงี้ยมันจะเป็นเหมือนเสื้อกัน UV โอ้โห ไนกี้ตัวนี้สวยมากเลยอ่ะ ใหม่กริบเลยอ่ะ
อืม
อุ้ยสวย ไซส์ฉันอีกหรือเปล่าอ่ะฉันลองก่อนนะ
<laughs>
ไซส์ L อุ้ยเสียดาย ได้สัก2ตัวจะ F อยู่หรอก เดี๋ยวเผื่อมีอีก LL บิน LL บินลูกค้า พี่เจนเอาป่ะไปให้แม่ขาย 3,500 ส่งฟรีนะ เหรอ
แค่สองตัวนะ
ไม่เดี๋ยวจะช่วยซื้อ2ตัว โอ้โห ทำไมแพงจัง ช่วงนี้ลดเยอะไม่ได้หรอกร้อนเงิน
อุ้ยน่ารักว่ะ
ติดมาน่ารักจังเลย
ลายมันน่ะน่ารัก
โอ้ยเพิ่งจะครึ่งกระสอบ
เออ
นี่รีวิวมา8 ชั่วโมงแล้วหรือเปล่านี่
<laughs>
เนาะ ขอนานมากเลยอ่ะดูดิ
เนี่ยผ้าแบบเนี้ยกัน UV
นั่นแหละทางข้างหน้า โอ้โหกัน UV เนี่ยลูกค้า สกอตสแกต มาอุ้ยรีบอกก็สวยแล้วจ้า 3,500 บาทนะคะใครเอากระสอบรีวิวได้ทุกตัวเด้อ สวยจังรีบอกตัวนี้ พี่ North Face ตัวนี้แบบคือดีงามมากเลยอ่ะอันนี้กัน UV แน่เลยแพท กัน UV แน่เลยเนาะใช่ไหม
ใช่ แบบเบาๆอ่ะแบบไอเนี้ยผ้ามันอ่ะ
เอาเองก็ได้วะลูกนี้
เฮ้ย
พี่เจนเอาเปล่าล่ะ Under ค่ะ พี่เจนเอาเปล่า 3,000 3,000ส่งฟรีพี่เจน
เฮ้ยสีนี้สวยนะเนี่ย
ดูสีนี้สิจ้า เนี่ยมันทั้งซิปทั้งสวมเลยอ่ะคุณพี่ อุ้ยไนกี้อีกแล้ว ไม่ต้องนั่งแล้วยืนไปเลย
เฮ้ย
ไนกี้ไซส์ฉันอีกแล้ว
เออสงสัยต้องได้วะอันเนี้ย
ต้องมาแล้วอ่ะจริงๆลองดูก่อนนะ
น่ารักนะ
แต่คือชอบ North Face ตัวนี้มากเลยอ่ะ เดี๋ยวลองก่อนลูกค้าอาจจะไม่ให้ลูกค้า F แล้วนะไม่มีใคร F เลยจะซื้อเอง วิใส่ได้พอดีเลยอ่ะ
เฮ้ย
โอ้โห ดูดิ
ได้แล้ว
ได้อีกแล้วพี่เจน 3,000 มาส่งฟรี ออก2ตัว ฮะ
รีบอก
อาดิดาสอีกแล้วโหอะไรบอกไซส์พี่อีกแล้วครับ
เนี่ย รีบอก
โอ้โหอาดิดาสอีกแล้วเดี๋ยวก็โชว์ทีละตัวอุ้ยเสื้อแบบผ้าบางมากเลยอะ
อันเนี้ยสวย
ลูกค้า ไหน
รีบอก
รีบ็อก โอ้โห ขาแบรนด์มีให้ดูด้วยจะดูอิดปะ ใช่ปะเอาไม่ใช่
อะไรนะ
แฟชั่นแฟชั่น
ไม่ใช่แฟชั่น เฮ้ยอันนี้น่ารักอันเนี้ย
มีซิปมีสวมรวมกันเลยพี่ตัวนี้เท่อะดูดิ สีชมพู อุ้ยตัวนี้ก็เหมือนแบบกัน UV อีกแล้วเนาะ อุ้ย สงสัยว่ะแพทเราต้องได้แล้วแหละ
เฮ้ยแต่มัน เออพูม่า
พูม่าน่ารักมากเลยอ่ะ โอ้โห
เฮ้ยถึงว่าไม่มีใคร F
โอ้โห
ไม่ใช่อะไรอ่ะ
ต้องได้แล้วแหละพี่เจนมา 3,000 ส่งฟรี
ได้หลายตัวเลยนะน่ะ
ไม่ได้3 ตัวละ
เออน่ารักจริงอันเนี้ย
น่ารักปะ โอ๊ยลูกค้าไม่ขายแล้วลูกนี้ รีวิวดูเฉยๆ อันนั้นเลยเอาวางกัน โอ้โห มาสิ
ดู
พูม่า ตัวนี้น่ารักมากเลยอ่ะ
อืม
ฉันใส่พอดีเลยนะเนี่ย
แขนมันเออดูดิ
แขนมันเขียนพูม่าด้วยอุ้ยลูกค้า
ใช่ อันนั้นอีกรีบอก
ปังมากมาเอาแบรนด์มาโชว์ วางทับไปเลยไม่ต้องออกวางทับไปเลย อุ้ยนั่นแบรนด์หมดเลยเหรอ โอ้โห เยอะจังวะเอาพูม่ามาก่อน
เอาพูม่าออกก่อน
เดี๋ยววางข้างล่างมา ทับมาเลย เออวาง พี่แม่ติดซิปก่อน ไหน เอออะไรนะ ฮะ ฟิลล่า นึกว่าผีบ้า
รีบอกมา
เอารีบอก
อะไรมา
อ่ะ รีบอก2 ตัว เออเอาวางทับกันนะอันนี้อะไรเนี่ย อันเดอร์
นี่อะไรอ๋อโคลัมเบีย
เออวางให้มันเห็นแบบ
เออแพทว่าผับปะ
นั่นแหละอุ้ยไนกี้ก็สวยอ่ะเดี๋ยวก่อนนะ อันเดอร์ อันดาอันดา ไหนฟิลล่าพี่เมธเนี่ยหาไม่เจอเลย
อันนั้นไนกี้เหรอ
ไนกี้วางทับเลย
เออไม่ค่ะ
อะไรเอามาวางใต้นี้หน่อย
เนี่ยอันนี้ใช่
มา อ่ะ อันดะ เอาวางทับๆขึ้นมาก็ได้แพท
อะไรขออีก
ไม่พอฮะ
อืม
เอามาวางฝั่งนี้ก็ได้ รีบอกมีไหมเมื่อกี้
เฮ้ยอ่ะ ไปไหนแล้ววะ
นี่ไงรีบอก
เอออยู่นี่แล้ว
เพิ่งให้มา
อันนี้มา
วางทับ ยกขึ้นก่อน ไม่ได้แพทต้องเอาโคลัมเบียขึ้นไปแล้วเอาไนกี้ลงมา
ลงมาใช่ปะ
ไหน Under เอา Under มาพี่เจน เพราะว่ามันไม่มีเพื่อนไงพวกเนี้ยเดี๋ยวก่อน
ดูน้องเฟสสวยจัง
ก็ใช่ไงถึงบอกว่า 3,000 ส่งฟรีเอาเปล่า ไม่ใช่ หนูอาจจะใส่ ที่เหลือ เนี่ยโอ้โหลูกค้า การยุยด้วยอดีเรื่องอ่ะ
เออพี่ ขอตรงนี้อีก
อ๋อวินเทจ มา
ไปน้องไป3,000ส่งให้แม่ขาย
พี่เจนเอาเปล่าเจนเอาเปล่า 3,000
ไม่ก็น้องเอาไง
ไม่เอา
3,000ส่งฟรี
นึกว่าพี่เจนจะเอา 3,000 ส่งฟรีไปพี่เจน เออรู้งี้ให้มุก 3,000 ส่งฟรีดีกว่าวะ พ่อไปขายมุก โอ้โหดูดิแล้ววินเทจอีกอะไม่รู้วางไว้ไหนแล้วเนี่ย
วินเทจก็ตั้งแถวใหม่
วินเทจ ดูตั้งแถวใหม่มันไม่สวยดิ เอาวินเทจวางข้างล่างไหมล่ะ3ตัว
เออ
มา โอ้โหลูกค้าเอ้ย อันนั้นอะไรอ่ะพี่เมฆที่ถืออ่ะ เออถืออะไรอยู่ แพทบอกไม่ขายผ้าร่ม
พี่สวยนะเนี่ยวินเทจอะ
สวยมาก
เออ นี่ไงพี่เจน ขายได้แล้วเนี่ยหลายตัวให้พี่เจนเอาเนี่ย
เออจริงๆพี่เจนเอาป่ะล่ะ หักเงินเดือน
เดือนละ100
โอ้โห ไม่ได้ช่วงนี้ร้อนเงินด้วย เนี่ยหนูก็ซื้อ2-3 ตัวแล้วหนูซื้อเนี่ยอยู่ไว้เผื่อพี่เจนซื้อ ไม่ได้เพราะว่าอันนี้มันเขียนพูม่าไง
อ๋อมันเออ ตอนนี้ออกได้ไหม
เออแขนมันออกมาหุ้ยเลิศ ลูกค้าใครสนใจแคปหน้าจอเลยนะคะ ออกดีจ้ะลูกค้า 3,500 นะคะ 3,500 บาทเกรด A เบอร์ 1แนะนำสำหรับคนชอบผ้าบางเล่นได้ค่ะป้ายเขียวออกผ้าบางเยอะนะคะแคปหน้าจอเลยจ้า เจ้ากระสอบใหม่หรือรีวิวก็ได้นะคะ 3,500 บาทเท่านั้นจ้ะ